สวัสดีครับ วันนี้ก็จะนำเรียกว่าความรู้สาระนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้ก็จะหยิบยกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่พบเห็นไม่ว่าชนชั้นไหนก็ต้องประสบพบเจออยู่สม่ำเสมอนะครับ ก็คือเรื่องของการค้ำประกันนะครับในส่วนของกฎหมายค้ำประกันเนี่ย มีการปรับแก้ กันพอสมควรนะครับ วันนี้ก็จะหยิบยก นะครับ ประเด็นเรื่องการบอกกล่าวนะครับมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ซึ่ง คำโบราณนะครับมีคำโบราณเขากล่าวไว้ว่าอยากเป็นหนี้ให้เป็นนายหน้า อยากเป็นขี้ข้าให้เป็นนายประกันนะครับ เนื้อไม่ได้กินนะครับ หนังไม่ได้รองนั่งนะครับ กระดูกยังมาแขวนคออีกนะครับ คำนี้คำโบราณที่กล่าวไว้เนี่ยมันบ่งบอกตัวตนบ่งบอกถึงความเป็น <laughs> เรียกว่าผู้ค้ำประกันและความรู้สึก ของผู้ค้ำประกันเป็นอย่างดีนะครับ วันนี้นะครับวันนี้ก็จะเรียกว่า นำประเด็นเรื่องของการบอกการกล่าวนะครับมาเล่าสู่กันฟัง เพราะถ้าไม่บอกนะครับและไม่ถ้าไม่บอกไม่กล่าวเนี่ยมันก็จะเรียกว่าไม่มีผลบังคับได้ตามกฎหมายครับซึ่งหลังจากวันที่ 11นะฮะกุมภาพันธ์ 2558นะนั่นที่กฎหมายค้ำประกันฉบับใหม่มีผลใช้บังคับเนี่ยนะครับ เจ้าหนี้มีภาระหน้าที่เพิ่มมากขึ้นนะครับจากเดิมเนี่ยถ้าลูกหนี้ผิดนัด เจ้าหนี้ก็สามารถใช้สิทธิ์กับลูกหนี้หรือผู้ค้ำประกันได้ ทันทีนะครับทันทีสามารถใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับไม่มีภาระหน้าที่ที่จะต้องมาทำนู่นนี่นั่นนะฮะให้มันปวดหัววุ่นวายใจนะครับแต่ว่าตามกฎหมายที่ปรับแก้เนี่ยนะครับเขาสร้างเรียกว่าเพิ่มภาระหน้าที่ของเจ้าหนี้นะครับขึ้นมาว่า ในกรณีที่ลูกหนี้ผิดนัดนะครับในกรณีที่ลูกหนี้ผิดนัดเนี่ย เจ้าหนี้ต้องมีหนังสือนะครับ ต้องมีหนังสือบอกกล่าว ไปยังผู้ค้ำประกันภายใน 60 วันนะครับภายใน 60 วัน นับแต่วันที่ลูกหนี้ผิดนัดนะครับ ถ้าไม่มีหนังสือบอกกล่าวไปเนี่ยนะครับถ้าพ้นเวลา 60 วันเนี่ยดอกเบี้ยค่าสินไหมทดแทนค่าความเสียหายต่างๆเนี่ย นับ เมื่อหลังจากพ้น 60 วันไปแล้วเนี่ย เจ้าหนี้ไม่สามารถไปบังคับเอากับผู้ค้ำประกันได้นะครับแต่ถ้าว่าหนี้เงินต้นก่อนหน้านี้ช่วงที่ทำสัญญาค้ำประกันก็บังคับได้อยู่ แต่ว่าหลังจากพ้น 60 วันถ้ากฎหมายบอกให้ทำแล้วคุณไม่ทำนะคุณก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องหลังจากพ้น 60 วันไปแล้ว ค่าความเสียหายต่างๆเนี่ยก็ ตกอยู่แก่เจ้าหนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเรียกว่าภาระหน้าที่ของผู้ค้ำประกันเองนะครับ ทีนี้มันมีหลายคนอาจจะสงสัยว่า สัญญาค้ำประกันทำตอนไหนนะครับถึงจะใช้บังคับตาม กฎหมายที่มีการปรับแก้ไขใหม่นะครับ ซึ่ง ตามกฎหมายที่แก้ไขใหม่บอกว่าให้ทำเป็นมีภาระคือเจ้าหนี้มีภาระเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่นะครับ ไม่ว่าสัญญาค้ำประกันเนี่ยจะทำวันเวลาไหนวันเวลาใดไม่สำคัญนะครับ จำอย่างนี้ว่าจะทำวันเวลาไหนไม่สำคัญ แต่ให้ดูว่า ลูกหนี้ผิดนัดเนี่ยมันอยู่ในช่วง ที่กฎหมายค้ำประกันฉบับใหม่ มีผลบังคับใช้หรือเปล่า ซึ่งก็คือวันที่มีผลบังคับใช้วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2558 ถ้าทำสัญญาค้ำประกันก่อน แต่มาผิดนัดในช่วง สัญญาค้ำ ประกันที่มีการปรับแก้เนี่ยใช้บังคับเนี่ยก็ต้องมีภาระหน้าที่ในการทำเป็นหนังสือนะครับทำเป็นหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้เจ้าหนี้ก็ต้องมีภาระทำเป็นหนังสือบอกกล่าวไปยังผู้ค้ำประกันภายใน 60 วันนะครับ ถ้าไม่ทำก็เรียกว่า อย่างที่บอกข้างต้นครับ ไม่มีสิทธิ์เรียกให้ผู้ค้ำประกันเรียกว่า ชำระหนี้ได้ชำระดอกเบี้ย ค่าเสียหายต่างๆ ค่าสินไหมทดแทนที่เกิดขึ้นหลังจากพ้น 60 วันที่กฎหมายบอกให้ทำแล้วคุณไม่ทำนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ